พระคาถาบูชาพระบัวเข็มหรือพระอุปคุต ชีวิตมั่นคง มีแต่ความสุขความเจริญ มั่งมีศรีสุข เหลือกินเหลือใช้ การบูชาพระบัวเข็มหรือพระอุปคุตเป็นประจำ จะช่วยส่งเสริมให้เรามีความสุข ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ช่วยให้มีอายุยืนยาว สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ช่วยให้มีความรักที่ราบรื่นมั่นคง คนรักไม่แปรเป็นอื่น ช่วยเสริมอำนาจบารมี บริวารทั้งหลายให้ความเคารพยำเกรง และยังช่วยให้ทรัพย์สินเพิ่มพูน เงินทองไหลมาเทมา มั่งคั่งมั่งมี ไม่อับไม่จน ท่านว่าวิเศษนัก
กรุณากดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เริ่มสวดบริกรรมพระคาถา 9 รอบ จิตติ จิตติ ริตติ ริตติ มิตติ มิตติ เอหิมะมะ ปะทุมะพุทโธนานา ปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา มะอะอุเมตตา จะมหาราชา สัพพะสเนหา จะปูชิตา สัพพะสุขัง มหาลาภัง สัพพะโกทัง วินาศสันติ อหังวันทามิ สัพพทา จิตติ จิตติ ริตติ ริตติ มิตติ มิตติ เอหิมะมะ ปะทุมะพุทโธนานา ปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา มะอะอุเมตตา จะมหาราชา สัพพะสเนหา จะปูชิตา สัพพะสุขัง มหาลาภัง สัพพะโกทัง วินาศสันติ อหังวันทามิ สัพพทา จิตติ จิตติ ริตติ ริตติ มิตติ มิตติ เอหิมะมะ ปะทุมะพุทโธนานา ปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา มะอะอุเมตตา จะมหาราชา สัพพสเนหา จะปูชิตา สัพพสุขัง มหาลาภัง สัพพโกธัง วินาศสันติ อหังวันทามิ สัพพทา จิตติ จิตติ ริตติ ริตติ มิตติ มิตติ เอหิมะมะ ปะทุมะพุทโธนานา ปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา มะอะอุเมตตา จะมหาราชา สัพพสเนหา จะปูชิตา สัพพสุขัง มหาลาภัง สัพพโกธัง วินาศสันติ อหังวันทามิ สัพพทา จิตติ จิตติ ริตติ ริตติ มิตติ มิตติ เอหิมะมะ ปะทุมะพุทโธนานา ปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา มะอะอุเมตตา จะมหาราชา สัพพสเนหา จะปูชิตา สัพพสุขัง มหาลาภัง สัพพโกธัง วินาศสันติ อหังวันทามิ สัพพทา จิตติ จิตติ ริตติ ริตติ มิตติ มิตติ เอหิมะมะ ปะทุมะพุทโธนานา ปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา มะอะอุเมตตา จะมหาราชา สัพพสเนหา จะปูชิตา สัพพสุขัง มหาลาภัง สัพพโกธัง วินาศสันติ อหังวันทามิ สัพพทา จิตติ จิตติ ริตติ ริตติ มิตติ มิตติ เอหิมะมะ ปะทุมะพุทโธนานา ปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา มะอะอุเมตตา จะมหาราชา สัพพะสเนหา จะปูชิตา สัพพะสุขัง มหาลาภัง สัพพะโกธัง วินาศสันติ อหังวันทามิ สัพพทา จิตติ จิตติ ริตติ ริตติ มิตติ มิตติ เอหิมะมะ ปะทุมะพุทโธนานา ปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา มะอะอุเมตตา จะมหาราชา สัพพะสเนหา จะปูชิตา สัพพะสุขัง มหาลาภัง สัพพะโกธัง วินาศสันติ อหังวันทามิ สัพพทา จิตติ จิตติ ริตติ ริตติ มิตติ มิตติ เอหิมะมะ ปะทุมะพุทโธนานา ปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา มะอะอุเมตตา จะมหาราชา สัพพะสเนหา จะปูชิตา สัพพะสุขัง มหาลาภัง สัพพะโกธัง วินาศสันติ อหังวันทามิ สัพพทา วิธีการบูชาพระบัวเข็มหรือพระอุปคุตนั้น ท่านว่าให้ถวายน้ำเย็นวันละหนึ่งแก้ว ธูปหอมสามดอก ดอกมะลิหรือดอกบัวขาว หรือดอกอะไรก็ได้ ถวายข้าว กล้วย ขนมทุกเช้า หรือทุกวันพระ ห้ามถวายประเภทสิ่งมีชีวิต เช่นเนื้อสัตว์ ปลา หมู เป็นต้น พร้อมกับตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากท่าน โดยตั้งจิตให้แน่วแน่มั่นคง และนึกถึงความดีงามบุญกุศลทั้งหลายที่ตนได้ทำมาเป็นที่ตั้ง